ผมใช่บ้านคุณน้ำทิพย์ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ บังเอิญผมทราบข่าวว่า บ้านของคุณน้ำทิพย์แผ่นกระเบื้องมันแตกไม่ทราบแตกยังไงพาผมไปดูได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ อีกสักครู่ครับเราจะพาไปชม แผ่นกระเบื้องที่บ้านคุณน้ำทิพย์ ศิริสุข บ้านโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ คุณน้ำทิพย์บอกว่าบ้านของคุณน้ำทิพย์แผ่นกระเบื้องแกรนิต แตกเสียงดังคล้ายจุดประทัด ความเสียหายมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับคุณน้ำทิพย์จะพาเราขึ้นไปดู
ค่ะบ้าน สองชั้นเลยค่ะ
ถึงยังครับ
นี่แหละค่ะถึงแล้วค่ะ
โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมดูสภาพแผ่นกระเบื้องสิครับ บิดงอขึ้นมาเลยครับ นี่ครับบิดงอขึ้นมาเลยครับนี่ เราให้ดูแบบใกล้ๆ
จะจะน้องไปรับ
นี่แหละครับ น่ากลัวมากนะครับคุณน้ำทิพย์บอกว่า เสียงดังลั่นสนั่น คุณน้ำทิพย์ไม่กล้านอนดูบนบ้านนะครับต้องไปนอนอยู่ชั้นล่างกับลูกชาย ครับ นี่นะครับ อืมดูสินี่ ปริร้าวหักแล้วนี่ นี่ครับรอยร้าวเห็นไหมครับ โอ้โหชัดเจนมากเลยครับน่ากลัวมาก โอ้ คุณน้ำทิพย์ ได้พาเราขึ้นมาถึง ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องนอนส่วนตัวที่พักอาศัยนะครับวันนี้ได้ ขออนุญาตคุณน้ำทิพย์พาเข้ามาชมถึงที่พักส่วนตัวก็ต้องขอขอบคุณมากแล้วก็นี่นะครับสภาพ แผ่นกระเบื้อง ปริ แตกนูน เดี๋ยวจะให้ดูภาพชัดๆนะตอนนี้มีน้องชายครับ
ครับน้องชาย
น้องชายให้คุณน้องน้องทิพย์มาดูด้วยเป็นห่วงใช่ไหม
ครับ
หลังจากทราบข่าวเมื่อเช้า
ครับผม
แล้วก็มาดูนี่ครับ มาเห็นแล้วมาเห็นเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแปลกดี
ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับน้องชายมาไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้น
คุณน้ำทิพย์เล่าอธิบายฟังว่าตอนเกิดเหตุคุณน้ำทิพย์อยู่ที่ไหนแล้วเกิดเหตุยังไงเมื่อไหร่
ค่ะ เมื่อวานซืนเนี้ยนอนนอนหลับอยู่ค่ะตีหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนจุดประทัดค่ะ
อ๋อ
ก็เลยนอนก็คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยนอนแล้วทีนี้พอประมาณตีสามก็ดังอีกค่ะดังดังกว่าเดิม หนูก็เลยลงไปข้างล่างเลยค่ะไม่ได้นอน เพิ่งขึ้นมาดูว่าอ๋อมัน เป็นกระเบื้องนี่
อืมครับ กลัวไหมครับ
กลัวค่ะกลัวบ้านถล่ม
โอ้โดนถล่มไม่กล้านอนในห้องนอนของตัวเองซึ่งโอ้โหหรูหรามากนะครับวันนี้ผม
เพราะว่านอนคนเดียวอะก็มีสิทธิ์ครับ
ก็น่ากลัวเหมือนกันนะไม่ว่าเขาว่าเรา
หนูได้ยินกล้องห้องเลยค่ะหนูนึกว่ามันถล่มจากข้างบนค่ะ
นึกว่าแต่คานข้างบนมันจะร่วงลงมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ น่ากลัวมากนะครับ อืม แผ่นกระเบื้องอย่างใหญ่นะเนี่ยหนา เป็นแกรนิตด้วยฮะไม่ใช่แบบ
ค่ะ
ราคา
ค่ะ
อืมถูกๆนะเนี่ยแผ่นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืมกล่องหนึ่งตก
ซื้อเป็นกล่องซื้อมาเป็นกล่อง
ตกไปประมาณพันกว่าบาทค่ะกล่องนี้ค่ะ
อ๋อพันกว่าบาทอืมครับผม นี่นะครับ คุณน้ำทิพย์บอกว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยหยาดเหงื่อของ คุณน้ำทิพย์เองนะครับถือว่า เป็นบุคคลหนึ่งครับที่มีความ แม่สุดยอดจริงๆนะครับหลังใหญ่ผมมาดูวันนี้ก็ได้รับเกียรติพอ สมควรก็วันนี้ขอบคุณคุณน้ำทิพย์มากครับที่อนุญาตให้เรา เข้ามาชมถึงที่พักส่วนตัว สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้น่ากลัวจริงนะ
มัน
พอดีอยู่คนเดียวน่ากลัวอยู่
มัน มันหนักมากอะแต่ว่ามันสามารถขึ้นมาได้
ครับ โอ้บิด ขึ้นมาได้น่ากลัวนะ
แล้วอันนี้จนอันนี้หักอะ